สุกสบายดีเราพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทรงสการคนขึ้นเซวาแล้วทรงสการของไอ้ผู้เฒ่าในบ้านนะครับเนาะเป็นงานสี่ดับเลยเก็บพาห้พี่น้องได้เห็นเราพี่น้องเนาะว่าประเพณียังใส่กันเท่าไหอยู่ทางฝั่งลาวเฮาเราพี่น้องเนาะไปเรื่องบรรยากาศเราพี่น้องเป็นมาเลยนี่เป็นกองพรพี่น้อง ก็คือยังเป็นสม <Led. S 1> นัยก่อนยังพันมีเงินยังเกาะขึนยังเกาะตัที่ม,ม, iten, fire, er, มีเมินเม่นเบากว่าน้อเดี๋ยวเผาอั Verkehr, stars, นอยู่น้ำมันในเมืองนะเม่นเนาะเม่นเนาะเม่นเนาะแต่ก็ยังใส่เป็นไอ้กองพ่อนี่หรือว่ากองพอนที่สุดที่สุดของมนุษย์ของคนคือที่สุดคือนี่ละพี่น้องอยู่นี่ละครับซุดอยู่นี่บ่ไปใส่ต่อบ่ได้เล้วมาฟังนะคืออยุดต่อบ่ได้ กำลังเพิ่นกําลังเฮมากน้อพี่น้องนอ้องอู้น้ำฝนกําลังไอ้นำขบวนศพกันเซวเันแล้วแหละน้พี่น้องนอ้องสุดรายงานท่านสีดำน้อพี่น้องนอ้องอยู่ฟังนี่ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละก็สิใสก็ยังใสคของพอดอยู่พุ่นละเพิ่นว่าเพิ่นก็สร้างลูกเต้าไว้น้อพี่น้องนอ้องพิ่นสร้างลูกเต้าไว้ว่าถ้นเวลากูโอยู่แล้วสู้จะเปิดเพลงเสาได้บะสันให้เปิดลั้ตังไว้ให้กูหลดุดบะสันน้อพี่น้องนอ้อง ลูกหลานก็เลยตอบสนองให้เป็นล่ำตัางวายไปที่นี่แต่ก็สิมี่ไปไปที่นี่อีกนึงก็คือขายนามไปพี่น้องใช่ปะพี่น้องยังรอไปเบิ่งอู้นเบิ่งขายนามผู้น้องพี่น้องเนาะนี่เขามากับซีมี่ไปสร้างเขามาเนี่ยกับซมีนี่น้องล้างมือหลังจากว่าเขาไปว่าถวายเพิ่งคือฟื้นเอาฟื้นเราพี่น้องทั้งเบื้องนั้นทั้งอู้นบุบกุบเอามาล้างมือเนาะงพี่น้องล้างมืออยู่นี่ทางเขามาแต่ซีเป็นเ ภาษาเก่าเปิภาษาขี้พ่พี่น้องอยู่บริเวณนี้เนี่ยพี่น้องพี่พาพี่น้องไปเลาะบึงซะก่อนเดินพี่น้องเนาะพอมาหอด้างนี่กสิตกษิตเป็นมองขายน้ำเขื่อนว่าเนาะใอ้มากระต้องว่ามาขายน้ำเอาน้ำดื่มผู้ที่มาส่งสาการขังสุดท้ายน้องเพื่อนน้าพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้มะฮอนีกัสิเมาซื้อน้ำ่าถึงจะไปดื่มน้ำแก่ข้อแห่งแก่ข่ายพุ่นละกัสิเขาไปยวงพุ่นพี่น้องอยู่ประมาณนี้งานสีทสีดำงานสีเทาขึ้นงานสีดำเนี่เนาะงานนี่เนาะงานสีดำขึ้นงานสีดำอยู่ฝั่งเราเขาก็จะอยู่ประมาณนี้พี่นอ้องเด้อง,งานสีดำอยู่ประมาณนี้เนี่ย เพิ่นเพิ่นสร้างไว้ว่าห้ามเปิดเน่าครูเสาเด้ว่าซั่นเพิ่นมักหมอลำตั้งไวยก็เลยจัดตั้งไวยิ่งเพิ่นพี่น้อง,ววอง,ลง,องเลยฮ <c oughs> ่าเลยกำลังแห่มาเลยพี่น้องมาแล้วพี่น้อง น่าเลยพี่น้องคนสร้างไว้ให้เปิดล่ำตั้งไว้เลยพี่น้องเด้อว่าั่ษลูกหลานเลยน้ำหนาพระทั้งในหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองน้ำหนาพระทั้งหลวงพ่อทองตัวหลายออ้ยพี่น้องเนาะ เออมีแม่ขาวนําโอ้แม่ข้าวยิ้มแน่แแม่ขาวยิ้มแน่ยิ้มแน่มาแสดงที่นี่อยากตีกันหรออยากตีก ไปบอกยังไปยงไปบันกรงหลอง่ายที่สวอย่าวัวนอนนเตรียมจะเอาศพลง้เนาอเอากัเคลยนใงญ่ลงถ้าหนักสินไม่ขาวไม่ขาวก็มีแตะปูเปตะแพร่ข้าวก็ไดนักพี่นองเนาะตอนนี้กับที่เรียมใาย มาส่งงใส่บริการคนอ่านต่อกันเด้อห่านต่อกันเด้อดิเลยไปเล,ลื่อยรถเป็นขรั่ตัวพี่น้องเนาะพี่น้องก็มาส่งเป็นครั้งสุดท้ายนีพนนพนน่พี่น้องเนาะไม่ธรรมดาปานเฮาพิ่เด็ผูดเสียนี่พี่น,อน้นองเางนาะเงอโบจากน้ำซุนเสียมันก็นสูญเสียพี่น้องเนาะ ล่ปะขกำลังง่รอง่าเของมิไปพุนละเขาไปทางในอย่แล้วน้องั้งคุณทั้คุณเขาไปทางในหนอเขียรงนน้แล้วน้อคนมากีนน้องแกเพงมากรีนไอูพากันมาอมเลีย่น้มองแต่มันก็มากลมเ้เขารถเขาไปเอา

ลูกก็ทำ่ได้อำลูกอบบนี้นะรด้เตรียมพิธีน่ะพีน้องเนาะมอ้ี่ัวงามอรู่างนี้กัน แก่งเดียวกันมั้เด้อพี่น้องไปพี่น้องวันนี้เป็นกำลังถวายดอกไม้จันทร์ครับพี่น้องเนาะกระสีถวายดอกไม้จันทร์อย่าปลูกเป็นถวายดอกไม้จันทร์ครับพี่น้องเนาะ

จะล้มที่เมียแบบนี้นะพี่น้องนะถวายดอกไม่จันเลยกัดสีเป็นเข้าไปกัดสีถวายพระเพริงพี่น้องคือนั่นแหละน้องพี่น้องคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่ขอขอบใจไปทั้งทุกหม่องทุกบอลจะเทปจะจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี